พัชรี ขี้เม้าท์
โควิดอยากไปเที่ยวหนอ อยากไปเที่ยวทะเลคิดถึงทะเลก็ต้องคิดถึงอาหารทะเล แต่เงินไม่มีพอซื้ออาหารทะเล ก็เลยได้แค่ปลาหมึกย่าง ได้มาหน้าปากซอย ทั้งหมดที่เห็นอันนี้เหมือนจะเป็น3ตัวเล็กๆ130 บาท กับน้ำจิ้มแล้วก็แตงนิดหน่อย น้ำจิ้มแบบนี้ จริงๆ ปกติร้านนี้เขาจะเป็นน้ำจิ้มออกสีแดงๆนะทำไมวันนี้เป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ เปลี่ยนน้ำจิ้มแล้วเปลี่ยนน้ำจิ้มอีกมาลุ้นแล้วกันว่าจะอร่อยหรือเปล่า แล้วก็วันนี้หลายอย่างเด้อ เพราะว่าวันนั้นเห็นย่านั่งโซยเอาอีแครกเกอร์เนี่ย นั่งโซยไอติมทุเรียนจ้ะ นั่งกินตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลยนะ อีฉันก็แบบอ๋อย่ามันกินด้วยกันได้บอกย่าบอกว่ามันก็อร่อยดีอ่ะ เราไม่ให้ย่าหลอกได้จ้า วันนี้ฉันจะมาลองชิม มีมะพร้าวมาด้วย ก็เลยจะมาลองด้วยแล้วกัน ว่ากินกับแครกเกอร์สับปะรดมันจะอร่อยหรือเปล่า โอ้ยกินปลาหมึกย่าง ปลาหมึกย่าง กินแบบตัวตัวก่อนแล้วกัน กินที่เป็นตัวตัวก่อนแล้วกัน จี๊ดจ๊าดมาก จี๊ดจ๊าดเบอร์สุด เปรี้ยวหนวดหนวดหนวด หนวด
ว้าว
หนวดไปแล้ว ส่วนเอ็นเอ็นเนี่ยส่วนเอ็นเห็นปะส่วนเอ็น เปรี้ยวเปรี้ยวมาก สุดติ่งกระดิ่งแมวเหมือนลำไส้กำลังเต้นดิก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 กับเปรี้ยวอ่ะกับความเปรี้ยวอ่ะ ฮะ เริ่มเผ็ดละ น้ำตาเริ่มละเริ่มนองละ น้ำตาหล่นบนที่นอน ร้านป้านี่นะ ซื้อ10 ทีน้ำจิ้มเปลี่ยนไป10 ทีไม่รู้แกจะขยันเปลี่ยนสูตรอะไรนักหนา แต่ครั้งเนี้ย คือสุดมากทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวน้ำตาคือแบบน้ำตาไหลอะ ขออภัยกับความช้อนแบบนี้อีกแล้วคือถ้ากินช้อนปกติมันไม่สะใจนะช้อนปกติมันน้อย ปลาหมึกเผ็ดมาก รอบที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้อะกับไอศกรีมทุเรียนเนี่ย สักครู่ตักลงไปเลย
ว้าว
อีแก้วนี้แหละ เอาเป็นอย่างคือบอกกับมะพร้าวลองดูว่า หอม มะพร้าว
Wow.
ไว้ไม่เอาดีกว่า อันนี้เป็นทุเรียนอันนี้ก็ เป็นไอ้นี่ไปเหมือนเดิม ทุเรียนทุเรียน ลองสูตรยากอะ แครกเกอร์ ไส้สับปะรดกวน
Wow.
กรอบกรอบ มันมันหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว เดี๋ยวดูว่าเจอความมันของไอศกรีมทุเรียนจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ครึ่งหนึ่งนะ <laughs> มันพยายามยัดแล้วมันไม่ลงไหม ดีมาก เรารู้แล้วมาย่าชอบ มันจะหวานหวาน ลองเคี้ยวไปโดนไส้สับปะรดมันจะเปรี้ยวนิดๆแล้วทุเรียนก็แบบ ละมุนอ่ะคือไอศกรีมกูเขาเนื้อดีอยู่แล้วไง
สู้ๆซ่าซ่าปาทังก้าปาทังกี้สู้ๆซี่ซี่ปาทังกี้ปาทังก้า
แครกเกอร์ไส้สับปะรดกับมะพร้าวไอศกรีมมะพร้าว อุ้ยแครกเกอร์เขากรอบจนแบบเนี้ย แป๊บเดียวคือแตกแล้วอะ ไอศกรีม หอม ก็ดี เหมือนสมัยกินตอนเป็นเด็กน้อยไหมที่ ขนมไอติมมะพร้าวตักๆอ่ะแล้วมีพวก อย่างเงี้ย โรยข้างหน้า ดีดีมาก ถ้าถามถึงความเข้านะ ชอบแบบนี้ ชอบกับมะพร้าว กับมะพร้าวคือดีกว่า ทุเรียนอ่ะ นางอร่อยของนางอยู่แล้วถือก็คือ
Wow.
Patcharee ขี้เม้าท์